ฮอดแล้วพี่น้อง คุณหมอมาแล้วเด้อ คุณหมอมาแล้วเด้อ คุณหมอใหญ่ คุณหมอใหญ่ คุณหมออีสานนครศิลป์ ใครป่วยมาหาหมอด่วนเด้อ อยู่บิ๊กซีเมืองเลยพี่น้อง ป๊าด ฮ้านเพิ่นแหม ป๊าด ผาสากเพิ่นแหม ป๊าด โอ้ แห่งถืกไฟ แห่งสิฮุ่งอามตาม แห่งสิงามเนาะนี่นะ นี่ติว่าเพิ่นว่าผาสากใหม่ปีนี้นะ ผาสากอีสานนครศิลป์พี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายลงรูปเนาะ โอ้ ยามบ่ถืกแสงเป็นซะนี่ ยามถืกแสงนี่ก็สิฮุ่งอามตามกว่านี้พี่น้องนี่นะ เหลี่ยมยุบๆ หยาบๆ ไปปานเพชรนิลจินดาแล้วนี่นะ โอ้ ปานปราสาทโรมัน ปราสาทกรีก พุ้นนะ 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 อีสานนครศิลป์พี่น้องเอ๋ย กำลังร่วมแรงแข่งขัน กำลังแต่งฮ้านกันพุ้นนะ จักว่าซ้ำ จักสัน จักสันบุนี่นะ มีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 ชั้น 9 โอ้โห หลายชั้นจังเนาะ เวทีสมัยซุมื้อเนี่ยพี่น้อง พุ้นนะ แสงสีเสียงนะ มีสลิงบ่ มีสลิงบ่ ไปหาสลิงก่อน ฝนบ่ตกดอกพี่น้อง แต่มันจืนซื่อๆ วะ น้องนางหางเคียงอยู่ข้างล่างพุ้นนะ อันนี้ผู้บ่าวคอนวอยนี่นะ คนละไม้คนละมือ หลายคนหลายได้ หลายไม้หลายตำ หลายคนหลายได้ ได้ไม้เฮ็ดเฮียนงาม กำลังแต่งเวทีอยู่ ผู้บ่าวคอนวอยนะ พุ้นนะ ลำโพงจักดอกจักดอกบ่ ลำโพงก็ได้ ดังกระหึ่มคักมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง พุ้นนะ หม่องปูสาดกะแป้นเอิดเติดดีเก่ง ลาดปูนเบิดแล้ว ผู้มาก่อนนี่สนุกเรียก สิเรียกหม่องใดสนุกเรียก อีแม่หล่อนย้ายสาดสามเทื่อแล้วนะ <laughs> สนุกปูเนาะ มาก่อนหมู่เด้ บัตรเท่าใดเนาะ ไปถามราคาบัตรก่อน ต้องมีคนถามราคาบัตร ข้อยว่าบัตรเท่าใดนี่ ข้อยสิไปถามผู้ใดจังสิรู้ บัตรเท่าใดครับ บัตรเท่าใดนี่นะ บัตร 140 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบัตร 140 เด้อ โอ้ มีช้างพร้อมพี่น้อง ช้างนี่มาแต่ภูหลวงบ่หือ ช้างลงป่ามาแต่ภูหลวงบ่นี่นะ หันหน้าเข้าหากัน นี่สนกันบ่ช้างนี่ <laughs> มีช้างด้วยนะ มีช้างด้วย เบิ่งบรรยากาศทางหน้าพี่น้อง ปาด ปูสาดแล้วติแม่ ปูสาดแล้วบ่
5 โมงอยู่ กำลัง 5 โมง
เอาปูพื้นใหญ่ๆ ให้นั่งนำแน่
นั่งแม่ นั่งมอ
นั่งมอๆ เนาะ จังเห็นชัดเนาะ
มันอันนั้นแจ้งบ่
บ่แจ้งหรอกงานซะนี่นะ ส่วนใหญ่บ่แจ้งหรอก เป็นบ่แม่นงานเจ้าภาพนะ งานเขาจัดเขาเหมามานะ
แม่นเนาะ สร้างงามเนาะ
โอ้ งามเก่งบ่ได้ประซักนะ
สร้างงาม
โอ้ ถ้าเบิ่งโสบัด ถ้าเบิ่งโส มาแต่บ้านใดนะคุณแม่นี่นะ
ปากมาก ปากมากจ้า
ปากมากนี่นะ มอมอนี่นะ
บ้านยายบุญทิน
เออ บ้านปากมาก มีแต่บ้านเศรษฐีคนนั้นนี่นะ <laughs> มาก่อนหมู่ก่อนสุมบ้านปากมาก <laughs> เออ เว้าขึ้นหมอลำปอดปันแต่ตอดเนาะ <laughs> แนวอยู่แนวกินอะหยะพี่น้อง ว่ามาหาอยู่หากินพี้ละพี่น้อง บ่ต้องกินข้าวบ้านมากินพี้ โอ้ เนี่ย เพิ่นถามราคาบัตร ราคาบัตรติดแล้ว ผู้ใหญ่ 140 เด็ก 70 บาท มาเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เวทีตั้งแล้วเรียบร้อย อีสานนครศิลป์ บิ๊กซีเมืองเลย นี่เราติดให้เบิ่งแล้วเนี่ยนะ มีคนถามว่าบัตรราคาเท่าใดซั่นมานะ 140 เด็ก 70 ครับผม ตามนั้นเด้อ